สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกที่เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องราวรอบตัวกันนะครับ วันนี้เราจะมาลงลึกเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งเลย คือพระราชบัญญัติสภาตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบล พศ สองห้าสามเจ็ด ครับ
สวัสดีค่ะ
เรามีเอกสารสองส่วนหลักๆ ที่จะใช้คุยกันวันนี้ครับเอ่อส่วนแรกก็คือตัวบทกฎหมายฉบับเต็มเลยนะฮะ รวมที่มีแก้ไขแล้วด้วย กับอีกชุดนี่น่าสนใจเป็นแนวข้อสอบครับ
ค่ะ ชุดข้อสอบนี่มีตั้งร้อยข้อเลยนะคะ
ใช่ครับร้อยข้อเน้นๆ เรื่องพรบนี้โดยเฉพาะเลย ภารกิจเราวันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจกันครับ ว่ากฎหมายนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงทำไมถึงสำคัญกับการปกครองท้องถิ่นระดับตำบล แล้วก็จะลองดูตัวอย่างคำถามจากข้อสอบกัน
น่าสนใจค่ะ จะได้เห็นว่าประเด็นไหนที่เขาเน้นกัน
ครับผมเราจะยกมาสัก สิบ ข้อแรกมาดูกันละเอียดละเอียดเลย เอาละครับ มาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กัน
ค่ะ
ลำดับการคุยก็คือเดี๋ยวเราปูพื้นกันก่อน เรื่องที่มาเหตุผลความจำเป็นของกฎหมายนี้ แล้วจากนั้นค่อยไปลุยตัวอย่างข้อสอบ สิบ ข้อแรก พร้อมคำอธิบายกันนะครับ
ได้เลยค่ะ
ครับพูดถึงจุดเริ่มต้น ก็ต้องดูที่ตัวกฎหมายก่อนเลย พรบฉบับนี้เนี่ยเอ่อระบุว่าให้ไว้ณวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
ค่ะ อันนี้อยู่ในมาตราหนึ่งเลย
ครับผม ซึ่งก็น่าสนใจนะฮะว่าข้อมูลพื้นฐานแบบนี้แหละ กลายเป็นคำถามข้อแรกในชุดข้อสอบที่เรามีเลย
ใช่ค่ะ วันที่ให้ไว้หรือวันที่ประกาศใช้นี่เป็นข้อมูลแรก ๆ ที่ต้องรู้ แต่ว่านะคะ ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ วันที่กฎหมายนี้เริ่มมีผลบังคับใช้จริง ๆ นะคะ
อ๋อครับ ไม่ใช่วันเดียวกัน
ไม่ใช่ค่ะ มาตราสองเขาบอกไว้ชัดเลยว่าไม่ได้มีผลทันทีนะคะ แต่จะเริ่มใช้ก็คือเมื่อพ้นกำหนดไปแล้ว เก้าสิบ วัน
เก้าสิบ วัน
ค่ะ เก้าสิบ วันนับจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา
อันนี้ก็เป็นคำถามข้อที่สองพอดีเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
อืม ครับ มีระยะเวลาให้เตรียมตัว
ใช่ค่ะ การให้เวลา เก้าสิบ วันก็เพื่อให้หน่วยงานหรือว่าประชาชนเองได้มีเวลาเตรียมตัวปรับตัวกับกฎหมายใหม่ ไม่ใช่แบบเปลี่ยนปุ๊บปั๊บเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ มีช่วงเวลารองรับ แล้วก่อนที่พรบ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นี้จะออกมานี่ การบริหารตำบลเราใช้กฎหมายอะไรอยู่ครับ กฎหมายนี้มาแทนที่ตัวไหน
ก่อนหน้านี้เราใช้ประกาศของคณะปฏิวัติฉบับที่ สามร้อยยี่สิบหก ค่ะ ออกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า โน่นเลย
โห นานเหมือนกันนะครับ
ค่ะ พรบ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นี่ก็เลยระบุไว้ในมาตรา สาม ชัดเจนเลยว่าให้ยกเลิกประกาศฉบับนั้นไป ซึ่งประเด็นการยกเลิกปวสามร้อยยี่สิบหกนี้ก็ตรงกับคำถามข้อสามในแนวข้อสอบพอดีเป๊ะเลยค่ะ
ครับ แล้วอะไรคือเอ่อปัญหาของปวสามสองหกเดิมครับ ถึงขั้นต้องมีพรบใหม่มาแทนที่เลย
ปัญหาใหญ่แล้วก็เป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ ซึ่งเขาก็เขียนอธิบายไว้ในส่วนหมายเหตุท้ายพรบสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดฉบับแรกเลย ก็คือสภาตำบลตามปวสามร้อยยี่สิบหกเดิมเนี่ยไม่มีสถานะเป็นนิติบุคคลค่ะ
ไม่มีสถานะเป็นนิติบุคคล อืม มันส่งผลยังไงบ้างครับในทางปฏิบัติจริง
ผลกระทบใหญ่มากเลยค่ะ การไม่มีสถานะเป็นนิติบุคคล ก็คือทำให้สภาตำบลตอนนั้นเนี่ยไม่สามารถทำนิติกรรมสัญญาต่างๆในนามของตัวเองได้เลย
ๆ อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่นการจัดซื้อจัดจ้าง การไปกู้ยืมเงิน หรือแม้แต่การถือครองทรัพย์สินต่างๆนะคะ มันทำได้ลำบากมาก
อ๋อ
ค่ะ มันก็เลยทำให้การบริหารงานมีไม่ประสิทธิภาพ ขาดความคล่องตัวแบบว่ารุนแรงเลย ลองนึกภาพองค์กรที่อยากจะพัฒนาท้องถิ่น แต่ว่าติดขัดเรื่องระเบียบพื้นฐานทางกฎหมายพวกนี้ดูสิคะ มันไปต่อยากจริงๆ
นึกภาพออกเลยครับ เหมือนมือไม้ถูกมัดไว้เลย จะทำอะไรก็ติดขัดไปหมด การพัฒนาก็คงล่าช้าไม่ทันการ
ถูกต้องเลยค่ะ ดังนั้นพรบสองห้าสามเจ็ดก็เลยเข้ามาแก้ปัญหานี้โดยตรงเลยค่ะ โดยกำหนดไว้ในมาตราหกให้สภาตำบลมีฐานะเป็นนิติบุคคล
อือหือ จุดเปลี่ยนสำคัญ
ใช่ค่ะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่สำคัญมาก เป็นการปลดล็อกไอ้สภาตำบลเขามีตัวตนทางกฎหมาย สามารถบริหารจัดการงบประมาณ ทรัพย์สิน แล้วก็ทำธุรกรรมต่างๆได้เอง ซึ่งมันจำเป็นมากๆสำหรับหลักการกระจายอำนาจอะค่ะ
ครับ เพื่อให้ท้องถิ่นดูแลตัวเองได้มากขึ้น
ใช่ค่ะ ให้เขาดูแลตัวเองได้มากขึ้น ซึ่งประเด็นนี้ก็เป็นคำตอบของคำถามข้อที่แปดด้วยนะคะ เรื่องสถานะนิติบุคคลเนี่ย
เข้าใจชัดเจนเลยครับว่าการเป็นนิติบุคคลนี่คือจุดเปลี่ยนจริง ๆ นะครับ แล้วนอกจากการให้สถานะนิติบุคคลแล้ว มีกลไกอื่นในพรบนี้อีกไหมครับ ที่มาช่วยส่งเสริมการปกครองตนเอง
มีค่ะ อีกกลไกหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการเปิดช่องทางให้สภาตำบลที่มีความพร้อม สามารถยกระดับตัวเองขึ้นไปได้อีกขั้นหนึ่ง
ยกระดับยังไงครับ
ในมาตรา สี่สิบ นะคะ เขากำหนดว่าถ้าสภาตำบลไหนมีรายได้ ซึ่งไม่รวมเงินอุดหนุนนะคะ เฉลี่ย สาม ปีย้อนหลังเนี่ย ปีละไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ก็สามารถจัดตั้งเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล อบต.ได้ค่ะ
อ๋อ เป็นอบต
ค่ะ ซึ่งอบต.เนี่ยก็ถือเป็นหน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นเต็มรูปแบบเลย มีทั้งอำนาจหน้าที่ งบประมาณ แล้วก็โครงสร้างการบริหารที่ใหญ่กว่า ซับซ้อนกว่าสภาตำบลทั่วไป
เหมือนเป็น step ถัดไป
ประมาณนั้นเลยค่ะ เหมือนเป็นการให้โอกาสท้องถิ่นที่เขาเข้มแข็งแล้ว ได้เติบโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง
แสดงว่ากฎหมายนี้เขามองไปถึงการพัฒนาเป็นขั้นๆด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่ยังวางเส้นทางให้เติบโตได้อีก น่าสนใจครับ ทีนี้ขอย้อนกลับมาดูรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ในช่วงต้นของพรบหน่อยครับ ที่เรามักจะเจอกันในข้อสอบบ่อยๆ อย่างพวกคำนิยาม ศัพท์ต่าง
ได้ค่ะ ในมาตรา สี่เนี่ย มีการให้นิยามคำสำคัญไว้หลายคำเลย ที่ต้องสังเกตเป็นพิเศษคือคำว่า หน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น
ๆ ครับคำนี้หมายถึงอะไรบ้างครับ
ตามพรบนี้นะคะ เขาให้นิยามว่าหมายถึงเทศบาล สุขาภิบาล ซึ่งตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ แล้วก็ราชการส่วนท้องถิ่นอื่น ที่มีกฎหมายจัดตั้งขึ้น แต่มีข้อสังเกตสำคัญคือ นิยามนี้ไม่รวมถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัดอบจค่ะ
อ๋อ ไม่รวมอบจ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นคำตอบของคำถามข้อที่ สี่ เลย
ที่ว่าไม่รวมอบจนี่ เพราะว่าเขามีกฎหมายของอบจแยกต่างหากอยู่แล้วใช่ไหมครับ ถึงได้กำหนดแบบนี้เฉพาะในพรบสภาตำบลนี้
ถูกต้องค่ะ อบจเขามีพรบจัดตั้งของตัวเองแยกไปต่างหาก การระบุแบบนี้ก็เหมือนเป็นการกำหนดขอบเขตให้ชัดเจนว่าคำว่า หน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น ในบริบทของกฎหมายสภาตำบลเนี่ย หมายถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับที่เล็กกว่าอบจลงมานะคะ
ครับผม ชัดเจนครับ ไม่ได้แปลว่าอบจไม่ใช่ท้องถิ่นนะ แค่กฎหมายคนละฉบับกัน
ใช่ค่ะ แยกกฎหมายดูแลกันไป
ครับ อีกคำนิยามในมาตรา สี่ ที่น่าสนใจก็คือ นายอำเภอ กฎหมายบอกว่าให้หมายความรวมถึงปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้าประจำกิ่งอำเภอด้วย
อืม อันนี้ก็เพื่อให้ครอบคลุม
ครับ ตรงนี้เป็นการขยายความให้ครอบคลุมพื้นที่ที่อาจจะยังไม่มีนายอำเภอเต็มตัว แต่ว่ามีปลัดอำเภอทำหน้าที่แทนอยู่ ซึ่งอันนี้ก็เป็นคำตอบของคำถามข้อที่ ห้า นะครับ
ใช่แล้วค่ะ และอีกมาตราที่สำคัญมาก ๆ ก็คือมาตรา ห้า ซึ่งกำหนดว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นผู้รักษาการตามพรบนี้
ผู้รักษาการก็คือผู้มีอำนาจสูงสุดในการกำกับดูแล
ถูกต้องค่ะ พูดง่าย ๆ ก็คือเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในการกำกับดูแลให้กฎหมายนี้ถูกนำไปใช้อย่างถูกต้องเรียบร้อย ซึ่งอันนี้ก็ตรงกับคำถามข้อที่ หก ค่ะ
และในมาตรา ห้า เดียวกันนี้ก็ยังให้อำนาจรัฐมนตรีมหาดไทย ในการออกพวกกฎระเบียบย่อยๆ ต่างๆ เพื่อให้กฎหมายนี้มันทำงานได้จริงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ มาตรา ห้า ให้อำนาจรบวมหาดไทย ในการออกกฎกระทรวง ระเบียบ ข้อบังคับ ประกาศ แล้วก็ยังรวมถึงการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ เพื่อปฏิบัติการตามพรบนี้
โอ้ ครบเลย
ค่ะ อำนาจตรงนี้ค่อนข้างกว้างนะคะ เพื่อให้การดำเนินงานตามเจตนารมณ์ของกฎหมายเป็นไปอย่างราบรื่น ซึ่งรายละเอียดอำนาจตรงนี้ก็เป็นคำตอบของคำถามข้อที่ เจ็ด ค่ะ
โอเคครับ เราพอเห็นภาพใหญ่ของที่มาเหตุผลแล้วก็โครงสร้างเบื้องต้นของพรบสภาตำบลกันพอสมควรแล้ว ทีนี้มาดูส่วนที่น่าสนใจจริง ๆ กันครับ ว่ารายละเอียดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันถูกนำไปสร้างเป็นคำถามในแนวข้อสอบที่เรามีได้ยังไงบ้าง เราจะลองไล่ดู สิบ ข้อแรกกันเลยนะครับ
ได้เลยค่ะ มาลองดูกัน
งั้นเริ่มที่ข้อหนึ่งนะครับคำถามคือ พระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล พศ สองพั พันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ประกาศใช้เมื่อใด ตัวเลือกมีก ยี่สิบหกพยสามสิบเจ็ด ขยี่สิบหกพคสามสิบเจ็ด คยี่สิบหกทคสามสิบเจ็ด งยี่สิบหกมคสามสิบแปด
ข้อนี้ค่อนข้างตรงไปตรงมาเลยค่ะ อ้างอิงจากมาตราหนึ่งที่ระบุว่า ให้ไว้ณวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด วันที่ให้ไว้ก็คือวันที่ประกาศใช้นั่นเองค่ะ
งั้นคำตอบก็คือ
ข้อก ยี่สิบหก พย สามสิบเจ็ด ค่ะ
ชัดเจนครับ ต่อเนื่องกันเลยข้อ สอง ถามถึงวันเริ่มมีผลบังคับใช้ พรบสภาตำบลมีผลบังคับใช้เมื่อใด ตัวเลือกคือก ทันทีที่ประกาศสั่ง ขอพ้น เก้าสิบ วันนับแต่วันประกาศสั่ง ขอพ้น หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนับแต่วันประกาศสั่ง งหนึ่งมกราคมปีถัดไป
อย่างที่เราคุยกันไปตอนต้นเลยค่ะ มาตรา สอง กำหนดให้มีผลบังคับใช้ เมื่อพ้นกำหนด เก้าสิบ วันนับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป
ครับ ให้เวลาเตรียมตัว เก้าสิบ วัน
ใช่ค่ะ ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อขอค่ะ
ไปต่อที่ข้อ สาม ครับ ถามถึงกฎหมายเดิมที่ถูกยกเลิกไป พรบนี้ยกเลิกประกาศฉบับใด ตัวเลือกเป็น ปว สองร้อยยี่สิบห้า ปว สองร้อยยี่สิบหก ปว สองร้อยยี่สิบเจ็ด ปว สองร้อยยี่สิบแปด ซึ่งทั้งหมดนี้ลงวันที่ สิบสาม ธันวาคม สิบห้า นะครับ
ตามมาตรา สาม ของพรบ สองห้าสามเจ็ด ระบุชัดเจนเลยค่ะ ว่าให้ยกเลิก ประกาศของคณะปฏิวัติฉบับที่ สามร้อยยี่สิบหก ลงวันที่ สิบสาม ธันวาคม พศสองห้าหนึ่งห้า
งั้นก็ตอบข้อขอ
ใช่ค่ะ ข้อขอนี่คือกฎหมายหลักที่ใช้คุมสภาตำบลก่อนปี สามเจ็ด นั่นเองค่ะ
ครับ ข้อ สี่ กลับมาที่นิยามศัพท์กันบ้าง หน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นตามพรบนี้คืออะไร ตัวเลือกมีกเทศบาลสุขาภิบาลและราชการส่วนท้องถิ่นอื่น ขอบจ คเทศบาลสุขาภิบาลและอบจ งเทศบาลสุขาภิบาลและราชการส่วนท้องถิ่นอื่น แต่ไม่รวมอบจ
ตามนิยามในมาตรา สี่ ที่เราเพิ่งคุยกันไปเลย คำตอบก็คือข้องอค่ะ
จุดสำคัญคือตรงไม่รวมอบจ
ใช่ค่ะ ไม่รวมอบจในนิยามนี้สำหรับพรบฉบับนี้โดยเฉพาะนะคะ
ครับผม ข้อ ห้า ถามนิยามของนายอำเภอครับ นายอำเภอตามพรบนี้หมายความรวมถึงใครด้วย ตัวเลือกคือกผู้ว่า ขอปลัดอำเภอหัวหน้ากิ่งอำเภอ คปลัดมทงกำนัน
อันนี้ก็มาจากมาตรา สี่ เช่นกันค่ะ ให้นิยามนายอำเภอว่าให้หมายความรวมถึงปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้าประจำกิ่งอำเภอด้วย
เพื่อให้ครอบคลุมพื้นที่กิ่งอำเภอ
ค่ะ ดังนั้นคำตอบคือข้อขอค่ะ
ข้อ หก ถามง่ายๆตรงๆเลย ผู้รักษาการตามพรบนี้คือใคร ตัวเลือกมีกนายก ขรมวมหาไทย คปลัดมทงผู้ว่า
มาตรา ห้า ระบุไว้ชัดเจนค่ะ ว่าผู้รักษาการคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคำตอบจึงเป็นข้อขอค่ะ
แล้วอำนาจของผู้รักษาการตามมาตรา ห้า ล่ะครับ ข้อ เจ็ด ถามว่ารววมหาไทยมีอำนาจออกสิ่งใดเพื่อปฏิบัติการตามพรบนี้ ตัวเลือกกกฎกระทรวง ระเบียบข้อบังคับประกาศ แต่งตั้งเจ้าหน้าที่ ขอพรก ขอพรก งพรบ
มาตรา ห้า ให้อำนาจไว้ค่อนข้างครบถ้วนเลยนะคะ ทั้งการออกกฎกระทรวง ระเบียบ ข้อบังคับ ประกาศ แล้วก็ยังรวมถึงแต่งตั้งเจ้าหน้าที่เพื่อดำเนินการตามกฎหมายนี้ด้วย
อ่าฮะ งั้นตัวเลือกที่ครอบคลุมสุดก็คือ
ข้อกอค่ะ
ครับ ข้อ แปด ย้อนกลับไปที่ประเด็นสำคัญที่เราเน้นกันช่วงต้นเลยครับ สภาตำบลมีฐานะอย่างไร ตัวเลือกคือ ก ส่วนราชการ ข นิติบุคคล ค องค์กรอิสระ ง หน่วยงานภาครัฐ
นี่คือหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงตามพรบ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เลยค่ะ มาตรา หก กำหนดให้สภาตำบลมีฐานะเป็นนิติบุคคลค่ะ
ครับ เพื่อแก้ปัญหาเดิม
ใช่ค่ะ เพื่อให้บริหารงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ คล่องตัวคำตอบคือข้อขออย่างไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ
ข้อ เก้า ถามถึงองค์ประกอบของสภาตำบลบ้าง สภาตำบลประกอบด้วยสมาชิกโดยตำแหน่งได้แก่ใครบ้าง ตัวเลือกก กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน แพทย์ประจำตำบล ข กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน ค ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน แพทย์ประจำตำบล ง สมาชิกที่เลือกตั้งเท่านั้น
มาตรา เจ็ด กำหนดองค์ประกอบของสภาตำบลไว้นะคะ ว่ามีทั้งสมาชิกโดยตำแหน่ง แล้วก็สมาชิกจากการเลือกตั้ง ในส่วนของสมาชิกโดยตำแหน่งนั้นก็จะประกอบด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านของทุกหมู่บ้านในเขตตำบลนั้น แล้วก็แพทย์ประจำตำบลค่ะ
ครบเลยทั้ง สาม ตำแหน่ง
ค่ะ ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องครบถ้วนที่สุดก็คือข้อกอไก่ค่ะ
และข้อสุดท้ายที่เราจะดูกันวันนี้ครับ ข้อ สิบ ถามถึงสมาชิกอีกประเภทหนึ่ง สมาชิกสภาตำบล ซึ่งได้รับเลือกตั้งจากราษฎร มีจำนวนกี่คนต่อหมู่บ้าน ตัวเลือกคือ ก สอง คน ข หนึ่ง คน ค แล้วแต่ประชาชน ง ไม่เกิน สาม คน
ในมาตรา เจ็ด เดียวกันนั่นแหละค่ะ ระบุจำนวนสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้งไว้ชัดเจนเลยว่า ให้มีสมาชิกซึ่งได้รับเลือกตั้งจากราษฎรในแต่ละหมู่บ้าน ในตำบลนั้น เป็นสมาชิกสภาตำบลหมู่บ้านละหนึ่งคน
หมู่บ้านละหนึ่งคน
ค่ะคำตอบคือข้อขอหนึ่งคนค่ะ
ครบถ้วน สิบ ข้อตัวอย่างแล้วนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าคำถามส่วนใหญ่เนี่ยมาจากรายละเอียดที่ระบุไว้ตรงๆในตัวบทกฎหมายเลยนะฮะ ทั้งเรื่องวันที่ นิยามทรัพย์ ผู้มีอำนาจ สถานะทางกฎหมาย ไปจนถึงองค์ประกอบพื้นฐานของสภาตำบลเลย การอ่านและทำความเข้าใจตัวบทเนี่ยสำคัญมากจริงๆ
ใช่เลยค่ะ
การพูดคุยของเราในวันนี้ก็เป็นการปูพื้นให้เห็นภาพรวมนะครับ ความเป็นมาเหตุผลและก็ความสำคัญของพรบสภาตำบลและอบต สองพันห้าร้ 2537 รวมถึงเราก็ได้ลองดูตัวอย่างคำถามจากเอกสารร้อยข้อที่เรามีไปแล้ว
ค่ะ แค่ สิบ ข้อแรกก็พอเห็นแนวแล้วนะคะ
ครับ แค่ สิบ ข้อแรกนี้ก็ทำให้เห็นแล้วนะครับว่าเอ่อรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ในตัวบทกฎหมายเนี่ยมันมีความสำคัญแล้วก็ถูกหยิบยกมาใช้ทดสอบความเข้าใจได้ตลอดเวลาเลย
ค่ะ แล้วก็สิ่งที่อยากจะเน้นย้ำเพิ่มเติมนะคะ ก็คือการพยายามทำความเข้าใจเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังบทบัญญัติต่างๆ ด้วย
โอ้เข้าใจที่มาที่ไป
ใช่ค่ะ เช่น ทำไมต้องให้สภาตำบลเป็นนิติบุคคล ก็เพื่อแก้ปัญหาความไม่มีประสิทธิภาพ ความไม่คล่องตัวเดิม หรือทำไมต้องมีกลไกให้ยกฐานะเป็นอบตได้ ก็เพื่อรองรับการกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นที่เขาพร้อมกว่าไงคะ
การเข้าใจแบบนี้ช่วยจำง่ายขึ้นด้วยนะครับ
แน่นอนค่ะ มันช่วยให้เราจำแล้วก็เชื่อมโยงเนื้อหาได้ดีขึ้น ไม่ใช่แค่ท่องจำมาตราไปเฉยๆ ดังนั้นการกลับไปทบทวนตัวบทกฎหมายอย่างละเอียด พร้อมกับคิดตามถึงเหตุผลเบื้องหลังไปด้วยเนี่ย จะมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ และสำหรับผู้ฟังที่อยากจะทดสอบความเข้าใจตัวเอง หรือว่าเตรียมความพร้อมให้มากขึ้นไปอีก ก็อยากจะแนะนำให้ลองกลับไปฝึกทำแนวข้อสอบที่เหลือดูนะครับ อีก เก้าสิบ ข้อจากเอกสาร หนึ่งร้อย ข้อสอบอบต ที เอ็กซ์ ที ที่เราใช้เป็นข้อมูลในวันนี้
ค่ะ การได้ฝึกทำโจทย์จริง ๆ ช่วยได้เยอะเลย
ครับ จะช่วยให้เราคุ้นเคยกับแนวคำถาม แล้วก็จับประเด็นสำคัญที่มักจะถูกถามบ่อยๆได้แม่นยำขึ้นด้วยครับ
และก่อนจะจบกันไปนะคะ ดิฉันอยากจะชวนให้คิดต่อยอดกันไปอีกสักนิดนะคะ เมื่อเรามองย้อนไปถึงพัฒนาการของการปกครองท้องถิ่นระดับตำบล จากจุดที่สภาตำบลไม่มีสถานะทางกฎหมายเลย มาสู่การเป็นนิติบุคคล แล้วก็พัฒนาต่อไปอีกขั้น สู่อบตที่มีนายกมาจากการเลือกตั้งโดยตรงแล้วเนี่ย
ครับ จากวันนั้นถึงวันนี้
ค่ะ ก็น่าคิดนะคะว่าแล้วก้าวต่อไปล่ะของการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับการปกครองตนเองระดับฐานรากในประเทศไทยเนี่ย ควรจะเป็นไปในทิศทางไหนต่อ
อืม น่าคิดจริง ๆ ครับ
ค่ะ อาจจะเป็นเรื่องโครงสร้าง อำนาจหน้าที่ หรือว่าการมีส่วนร่วมของประชาชนที่มากขึ้นกว่าเดิม อันนี้เป็นคำถามปลายเปิดที่อยากฝากไว้ให้ลองนำกลับไปขบคิดกันดูนะคะ
เป็นคำถามที่กระตุ้นความคิดได้ดีจริง ๆ ครับ ขอบคุณสำหรับมุมมองและข้อคิดดี ๆ ในวันนี้นะครับ และก็ต้องขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ ที่ติดตามการพูดคุยเจาะลึกเนื้อหาของเราในวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ